วันนี้มาดูงานออกแบบเสื้อทีมของทีมสต.รายวันกันนะครับ ส่วนนี้คือขั้นตอนของการสรุปแบบข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าให้เรามานะครับ เราก็จะแยกเป็นส่วนให้กราฟิกไปทำงานต่อนะครับ เมื่อรายละเอียดครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการออกแบบกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานออกแบบเริ่มต้นขั้นตอนวาดกันนะครับ งานนี้ลูกค้าต้องการเป็นรูปไก่กล้ามโตขี่เวฟนะครับ หลังจากได้ลายเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลงสีตาม mood tone ของงานที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นการนำแบบทุกอย่างมาประกอบรวมกันนะครับ ข้อความด้านล่างของแบบนะครับ ก็จะเป็นคำว่าท้ายเพชรบูรณ์แล้วก็คำว่าลอยซี่นะครับ ข้อความหลักด้านบนนะครับ ก็จะเป็นคำว่าสต.รายวันนะครับ แล้วก็เป็นคำว่าเสียสั่งส่วนนี้คือลายของด้านหน้านะครับ มีข้อความหลักเป็นคำว่าเพชรบูรณ์นะครับ หลังจากได้ลายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาวางบนตัวอย่างเสื้อที่ลูกค้าต้องการนะครับ ทีมนี้ต้องการเป็นเสื้อสี two-tone สีแดงดำนะครับ และนี่ก็เป็นเสื้อที่ผลิตเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการออกแบบพร้อมผลิตเสื้อนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับ กดลิงก์แล้วก็เลือกช่องทางติดต่อที่สะดวกได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นช่องทางไลน์นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเบื้องหลังการทำงานของทีมไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ